บทเรียนออนไลน์ วิชา Reading ระดับชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนแสงอรุณ วันนี้เราจะมาอ่านเล่ม Reading หน้า 70 71 และ 72 กัน คำที่ 1 นะครับ C A N can กระป๋อง C A P cap หมวกแก๊ป C O T cot เตียงเด็ก R A T rat หนู R I N G ring แหวน R O C K rock ก้อนหิน F R O G frog กบ F A N fan พัด F O X fox สุนัขจิ้งจอก O X ox วัวตัวผู้ H I L L hill เนินเขา กิจกรรมการทบทวนคำศัพท์วันนี้นะครับ ให้เด็กๆดูรูปภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวมาสะกดคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพกัน ข้อที่ 1 นะครับ จากรูปภาพที่เด็กๆเห็น สามารถสะกดเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างไรครับ พยัญชนะตัวแรกคือ C A แล้วก็ N นะครับ can กระป๋อง ต่อมาข้อที่ 2 จากรูปภาพนะครับ สามารถสะกดเป็นคำศัพท์ได้อย่างไร ตัวแรกก็คือ C A แล้วก็ P cap หมวกแก๊ปนั่นเองครับ ข้อที่ 3 นะครับ เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรเอ่ย มี 3 พยัญชนะด้วยกันนะครับ พยัญชนะตัวแรกก็คือ C A T cat นั่นเอง แมวนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 4 รูปนี้สามารถสะกดคำเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงครับ พยัญชนะตัวแรกคือ C ตามด้วย O แล้วก็ T cot เตียงเด็กนั่นเองครับ ข้อที่ 5 นะครับ จากรูปที่เด็กๆเห็นสะกดเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ตัวแรกก็คือ R A T rat หนูนั่นเองครับ ข้อที่ 6 นะครับ รูปนี้มีทั้งหมด 4 พยัญชนะด้วยกันนะครับ เด็กๆดูให้ดีนะ ตัวแรกก็คือ R I N แล้วก็ G ring แปลว่าแหวนนะครับ ข้อที่ 7 ก็มี 4 พยัญชนะเหมือนกันนะครับ มีอะไรบ้างนะ R O C K rock แปลว่าก้อนหินครับ ผ่านมาถึงข้อที่ 8 แล้วนะครับ รูปที่เด็กๆเห็นสะกดได้ว่าอย่างไร ตัวแรกคืออะไรครับ F R O G frog แปลว่ากบครับ ข้อที่ 9 นะครับ รูปนี้สะกดว่ายังไงครับเด็กๆ พยัญชนะตัวแรกคืออะไรครับ F A N ถูกต้องครับ fan แปลว่าพัด ข้อที่ 10 นะครับ รูปนี้มี 3 พยัญชนะนะครับ สะกดว่ายังไงนะ เริ่มต้นด้วย F O X fox สุนัขจิ้งจอก ข้อ 11 นะครับ รูปนี้จะมีแค่พยัญชนะ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะ พยัญชนะตัวแรกก็คือ O X ox วัวตัวผู้ เราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ จากรูปภาพนี้เราสามารถสะกดเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ยังไงครับ มีทั้งหมด 4 พยัญชนะ ตัวแรกก็คือ H I L L hill แปลว่าเนินเขา เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆถูกกันหลายข้อเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ วิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่จะต้องหมั่นฝึกฝนอยู่เสมอนะครับ เราจะได้เก่งๆกันทุกคนเลย งั้นวันนี้มาสเตอร์ขอลาด้วยประโยคที่ว่า Merry Christmas and Happy New Year แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย